อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้นี่กับบังพามาที่โรงเรียนอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับผมเดี๋ยววันนี้นี่กับบังจะพามา guideline งานเพื่อวันอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับโดยปกติแล้วงานนี้เขาจะจัดทุกปี แต่เมื่อปี สอง ปีที่แล้วเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็เลยไม่ได้จัด ปีนี้ก็อัลฮัมดุลิลละครับได้มีโอกาสมาจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบังจะพาไปดูในงานว่ามันมีอะไรขายบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับผมในโซนแรกก็จะเป็นเสื้อผ้าข้าวของเป็นโซนที่บังไม่อยากพาลีนามาพามาทีไรเสียตังค์ทุกทีผ้าคลุมหัวอยู่ในตู้ตั้งไม่รู้กี่สิบผืนแต่พอมางานทีไรบอกผ้าคลุมหัวไม่พอมันไม่ match มันไม่ mass มันไม่อะไรของเขาก็ไม่รู้ลำดับต่อไปไปดูบรรยากาศในงานบ้างดีกว่าครับผม
ในงานก็ไม่มีอะไรหวือหวามากครับ ก็จะมีบรรดาโต๊ะของทางร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมาตั้งขายของ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหาร ช่วงแรกก็คือมานั่งรอแก้บวชพอถึงเวลาแก้บวชปุ๊บเราก็ไปละหมาด พอเราไปละหมาดปุ๊บเราก็ลงมากินแล้วก็มานั่งฟังบรรยาย อาหารในงานต้องขอบอกเลยว่าที่สั่งมาอยู่บนโต๊ะนี่อร่อยทุกอย่าง ไม่รู้ว่าเพราะมันอร่อยจริง ๆ หรือว่าเพราะตอนนั้นหิว สำหรับร้านค้าที่มาขายในงานนี้นะครับผมก็อ่าไม่ได้ถามข้อมูลมาเหมือนกันว่ามันจะเป็นร้านแบบนี้ประจำทุกปีหรือเปล่า แต่สำหรับปีนี้ก็มีร้านค้าที่เข้ามาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว ในวันที่มาถ่ายคลิปนะครับก็มีทั้งร้านค้าที่แบบว่าโอ้ยังขายอยู่ แล้วก็ขายหมดแล้วแล้วก็ไม่มาขาย ร้านค้าคร่าวๆที่มาขายนะครับผมอ่าบังไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดนะเอาแค่คร่าวๆพอเพราะว่าถ่ายมาไม่ไหวร้านเยอะเหลือเกิน ก็อย่างอาทิเช่นก๋วยจั๊บน้ำข้นยำวุ้นเส้นทาโกยากิไส้กรอกอีสานฮาลาลไก่อบถังข้าวต้มปลากระพงไก่ทอดข้าวเหนียวยำแซ่บทะเลเดือดขนมจีบสาคูยัดไส้ปลานิลลุยสวน
เฉาก๊วยเพื่อสุขภาพน้ำแข็งใส
ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่เนื้อเค็มทอดข้าวเหนียวบะจ่างเนื้อสไลด์เนื้อหมักไอศครีมกะทิสดข้าวหมากเบเกอรี่ก๋วยเตี๋ยวชายกลางแกงขี้เหล็กแกงเขียวหวานต้มขาไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวแกงผัดไทยมัตตบะลูกชิ้น ห่อหมกย่างยำปลาดุกฟูไก่ย่างนมสดน้ำสมุนไพรข้าวตังไก่หยองไก่เชียงข้าวหอมมะลิแล้วก็มีขายยันน้ำซัมซัมกันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอก รีวิว guideline ในงานเพื่อวันอนุรักษ์คร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้ครับผมก็อย่างที่บอกว่าผมมาไม่แน่ใจแล้วก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกร้านไหมเอ้ยไม่ใช่สิมันจะเป็นแบบนี้ทุกทีทุกครั้งที่จัดงานในแต่ละปีหรือเปล่าแต่ว่า guideline คร่าวๆก็จะประมาณนี้ก็คือจะมีของใช้มีเสื้อพงมีเสื้อผ้าของลงของเล่นเด็กอะไรก็มีมีอาหงอาหารมีการบรรยายมีไปละมงละหมาดมีละศีลอดอะไรประมาณนี้จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ได้แบบว่าเอ้ยมานั่งรีวิวมานั่งชิมอาหารแต่ละร้านว่ามันอร่อยไหมหรือว่ารสชาติอะไรเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้จะเป็นคลิป guideline อย่างเดียวครับผมก็คือจะมาแนะนำแล้วก็บอกกล่าวว่าเออมันยังไงบรรยากาศในงานเป็นยังไงปีอะไรขายให้อะไรประมาณนี้นะครับ
สำหรับใครที่ครั้งหน้ามีโอกาสนะครับผมอาอาจจะสะดงสะดวกในการที่จะมาทงมาเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับสามารถมาในงานได้สำหรับวันนี้นี่กับบังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามอัสสลามุอะลัยกุมครับ